ไม่นะไม่เดี๋ยวคุณไฮดาเขาไปเราพิบาศเด้อคุณไฮดาพี่ไฮดาเร็วแม่ปูเร็วแม่ปูไม่เร็วเข้าไม่เร็วไม่คุณไฮดาคุณไฮดาคุณแกลงเหมือนเหล็กกล้าคุณจะต้องไปเป็นไรแน่ได้ได้แม่ปูเร็วเข้าไม่ต้องไม่ต้องเกสีนาชีวิตผมคุณเป็นคนมอบให้ ความกล้านั้นทําให้ผมอยู่ถึงวันนี้ผมไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงอย่าพูดแบบนั้นสิอย่าพูดแบบนั้นเสีนอนเวลาผมหมดลงแล้วฉันไม่ยอมให้คุณตายเด็ดขาดสีนถึงเวลาที่ผมต้องจากโลกนี้แล้ววันนี้คุณอย่าห้ามผมเลย ถึงเวลาของผมแล้วผมต้องไปแล้วจริงๆลาก่อนนะผมขอเรียกคุณว่าพี่ได้ไหม ไม่ต้องห่วน,นะสีนาการค้าของเราจะไปต่อเหมือนที่ผ่านมา <cris abs Secretary> มาจันถึงสุขเวลาสามทุ่มครึง่ง